ถูเข้าไป ถูเข้าไปเอาดมแล้วก็ถูอืม อืมดมแล้วก็ถู <laughs> เออ เออมันรับไม่ไหวลูกอะ เออ ย้อยไปไหนไอ้ ย้อยเอ้ย ย้อยเอ้ย ย้อย อืม ทำไม หลบหลบ เดินเลี่ยง เออมามานี่มาเออ อุ้ยถูถูถูอ่ะถูถู อ่าถู ถูเข้าไป อ่ะดมแล้วก็ถู อืมอะไรลูก นู่นมันอยู่บนหลังคาบ้านหลังนู้น เอออยู่ไหนวะมา ย้อยไปไหนไม่รู้เนี่ยย้อยเอ้ย ย้อย <laughs> ไอเนี่ยจับเก่งเนี่ย จับหนูเก่งมากเลยเนี่ย อืมวันนี้ไม่ได้หนูไม่มีหนูก็หนูจับหมดแล้วเนี่ยลูก